ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียสำหรับ คนที่มีพื้นที่หน่อยครับ เราใช้พื้นที่หน่อยเฮานี่ ให้เกิดประโยชน์ที่ มากที่สุดครับพี่น้องนี่ การเลี้ยงกบในกระบะพลาสติกครับ กระบะนี่จะเป็นกระบะผสมปุ๋ยกระบะผสมปูนก็ได้ครับ หรือ ปลูกของเลี้ยงของอย่างก็ได้ครับพูดง่ายๆเป็นกระบะอเนกประสงค์ครับพี่น้อง ครับ กบนี่ผมไปซื้อมาเนี่ยตัวละสามบาทครับเด้อ ซื้อมาหนึ่งร้อยตัวครับเพิ่นแถมมาอีกแปดตัว แล้วก็กบเนี่ยสามร้อยครับ กระบะนี่แปดร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ แล้วตะแกรงนี่ตะแกรงนี่อันละร้อยแปดสิบบาท มีสองอันนะครับพี่น้อง ต้องใส่ต้องสองอันครับใส่สองอันในการ ปิดบ่ซั้นเขาสิโดดออกครับ แล้วก็ซื้อหัวอาหารมาแล้วหัวอาหารปลาดุก นี่ก็ร้อยหนึ่งครับ ผมอยากเปิด ผมบัดอยากเปิดตะแกรงให้พี่น้องเบิ่งอีกอันนึงอยู่ที่ผมย่านกบโดดออกครับพี่น้องถ้าโดดออกนี่ลงร่องระบายน้ำนี่เสร็จเลยครับนี่ เพราะว่าเขาโดดอยู่เขาเขาโดดสปริงตัวนี่ถือถือตะแกรงอยู่ครับ เอาเบิ่งซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ให้ผมหายังล้อม ล้อมได้ดีก่อน นี่ครับเพิ่งไปเอามานะครับพี่น้อง ตัวละสามบาทกำลังงามกำลังน่ารักครับ เห็นบ่นะเขานั่งจับกลุ่มกันเต็มเลยนะครับ เอาผมเปิดอย่าอย่าโดดอู้เนี่ยนะนะซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่เขาก็ตื่นเลยครับพี่น้อง อยากเปิดให้พี่น้องเปิดเปิดบางทีน้อยก็ได้พี่น้องเนาะ เอ้ยตื่นนะลูกตื่นตื่นตื่น นี่กำลังน่ารักน่ารักครับลูกกบ นี่ อยากเขาโดดออกนะนะพี่น้องเอ้ย ที่ผมเอ่อใส่น้ำหลายครับปกติเลี้ยงกบบ่ต้องใส่น้ำหลายปานนี้นะครับพี่น้อง ผมเลี้ยงอ่าผมใส่น้ำหลายนี่ผมจะเอาปลา เอาปลามาปล่อยน้ำครับ สิสิหาปลาที่ว่ากินพืชดอก อาจจะเป็นปลานิลแหละครับพี่น้องเอามาปล่อยไว้ให้เขากินอ่าขี้กบนะครับเศษอาหารของกบ ที่กบที่ว่ากบไทยออกอ่ะพี่น้องขออนุญาตครับผมกำลังคุกเข่าครับพี่น้องโอ้ยผมอยากกบตื่น อย่าโดดนะลูกอย่าโดดเอ้ยโดดจนได้ นี่ครับหนึ่งร้อยแปดตัว ว่าเรื่องเลี้ยงอีกเดือนนึงก็ พูดถึงเลี้ยงเดือนนึงเนี่ยก็ได้ปิ้งแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าชุดนี้ผมสิ ผมว่าผมว่าสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้านะครับ เอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้าเบิ่ง กบเนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยโตบ่ซ้ำกันเลยพี่น้องเห็นบ่ตัวนึงตัวใหญ่ๆกว่าหมู่ครับ เดี๋ยวต้องซื้อ ซื้อ กะละมังพลาสติกมาอีกจักอันนึงอยู่ครับ คัดตัวใหญ่ออกครับบ่ซั่นตัวน้อยเสร็จครับโดนแท้ๆตัวน้อยนี่โดนเขากินแท้ๆ อ่ะมันใกล้ใกล้ไปพบพี่น้องครับ แล้วผมก็เอาสาหร่ายหางกระรอกลงให้เขาพร้อมครับพี่น้อง จำลองธรรมชาติที่สุดครับเหลือจอกเหลือแหน ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไทยอัดไว้ดู นี่พี่น้องเบิ่งก่อนก็สิเอาค่อยเอาจอกเอาแหนมาลงครับ เพราะอยากให้พี่น้องเห็นแต่ตัวกบเออตัวกบเป็นงามขนาดไหน ปกติเนี่ย ซ้ำนี่ตัวละห้าบาทก็ยังได้ดีครับพี่น้อง ผมว่ากันยังไงเขากัดกันนั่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 นสี่แหละครับ แต่มันตัวน้อยๆเซ็ตบ่เหลือครับ ในตัวซ้ำๆกัน อืมแต่มันตัวน้อยๆเนี่ยเซ็ตเขาเลยล่ะ อ่ะออกจากกันแล้วครับ อย่าโดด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 เอ้ยตกใจ มาน้องมา นี่ครับพี่น้องไอเดีย เพราะว่าพื้นที่อยู่หลังร้านผมก็บ่ได้กว้างหลายครับ ก็เลยเออซื้อกระบะ กระบะพลาสติกเอามาเลี้ยงกบซะ ผมจะลองให้อาหารกันเนาะพี่น้อง อาหารก็เป็นอาหารปลาดุกครับ โปรตีนนี่สามสิบสองนะพี่น้องสามสิบสองนะผมบ่ได้เบิ่งกระสอบนะเพิ่น ขนาดจะสามสิบสองเลยนะครับ หาลูกเอากินบ้างกินอาหารบ่ ตื่นสถานที่ไหมอู้คือคือโดดเลยนะ ตื่นสถานตื่นสถานที่มายังบ่กินอาหารบ่ กินกันเองกัดกันเอง มากินแล้วครับพี่น้องเริ่มกินอาหารแล้วครับเริ่มกินอาหารแล้ว <laughs> กินอาหารแล้วกัดกันเอง มีความสุขเล็กๆครับอืม เบิ่งกบ นี่นั่นนั่นผมมาแล้วพี่น้องผมมาแล้วเอ้ยโดดโดดเอ้ยจับได้บ่ล่ะ โอ้ยผมขออนุญาตปิดครับนั่นน่ะโอ้ยแล้วออกแล้วโอ้ยนี่นะครับพี่น้อง อ่าได้ปิดขออนุญาตปิดกันครับ เอ้ยโอ้ยพี่น้องไทยพี่น้องเบิ่งหน่อยพอด เห่าทำไมลูกเห่าทำไมเราอ่ะ มาให้อาหารกบด้วยกันเหรอเราอ่ะ ครับใส่ตะแกรงสองอันกับปิดมิดแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าจะเป็นกระชังบกก็ดีครับพี่น้องครับ แต่ผมก็เอาเอาตัวนี้มาทดลองก่อนแต่ในอนาคตต่อไปผมมีกระชังบกแล้วผมก็จะเอากบ ออกไปใส่กระชังบกครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลี้ยงกุ้งไป เลี้ยงกุ้งครับ เลี้ยงกุ้งหรือหานายแดงมาเลี้ยงครับแต่กระบะนี่ก็เลี้ยงได้เบิดทุกอย่างนะครับ ครับซ้ำนี้ก็อยู่ได้แล้วครับหายังมาทับจักหน่อยก็อยู่ได้แล้ว กบก็บออกแล้วครับ ถ้าว่าให้เขาบออกก็โอเคแล้ว นี่กำลังจะกินอาหารครับพี่น้อง เฮ้ยเฮาอย่างลูกเฮาอย่างกำลังอัดวิดีโออยู่มาเฮาทำไม หืม อู้อาหารเกือบเบิดแล้วครับพี่น้องแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาจะตื่นผมอีกวันนี้ เปิดอีกจักหน่อยพี่น้องอย่าโดดนะลูกอย่าโดดนะอย่าโดดนะอันนี้นี่นี่ครับรักนะรัก อย่าโดดนะลูกอย่าโดดนะอย่าโดดนะอย่าโดดนะ โดดโดดคือเก่าพี่น้องโดดคือเก่าครับโดดคือเก่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกันคนมือผม อ่ะ ครับพี่น้องมาเบิ่งไอเดียให้ก่อนเลี้ยงกบด้วยกันครับ ใส่พื้นที่หน่อยๆ สำหรับคนพี่มีพื้นที่หน่อยมีพื้นที่บ่หลายครับ พูดถึงก็เลี้ยงได้ทั้ง ทั้งกะบะพลาสติกนะครับกะละมัง ลังพลาสติกครับ บ่อปูน วงปูนครับ สระ แล้วก็กระชังบกเลี้ยงได้เบิดครับกบในเลี้ยงง่าย ว่าแต่เฮา ว่าแต่เฮานี่น้ำเขานี่ ต้องให้น้ำสะอาดครับถ้าสมมติน้ำเขาเริ่มเขียวน้ำเริ่มเริ่มกินเปลี่ยนครับ เริ่มไม่กินเปลี่ยนเลย บ่ซั่นเขาตายครับบ่รอดดอก บ่ซั่นเขาตุยเลยบ่รอดดอกครับ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนนะครับเด้อมาแล้วครับฝนมาแล้ว ครับฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งครับ มาเบิ่งไอเดียการเลี้ยงกบในกะบะพลาสติกครับ กะบะผสมปูนกะบะผสมปุ๋ยครับ ครับน้องกบกำลังน่ารักหนึ่งร้อยแปดตัวครับกลับมาเลี้ยงกบในรอบเก้าปีด้วยกบหนึ่งร้อยแปดตัว แต่เก้าปีที่แล้วผมเริ่มต้นแค่กบหกตัวนะครับพี่น้อง เงินแปดสิบหกบาทครับถือกบมาโลโลกกว่า เดี๋ยวหกกบมาหกตัวตัวผู้สามตัวแม่สามนะครับเริ่มต้นจากชุดเล็กๆเลยผม เอาละพี่น้องเดี๋ยวติดตาม ติดตามเอ่อการดำเนินการเลี้ยงกบในกะบะพลาสติก ในตอนต่อไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับ เดี๋ยวคือคือโดดคักเถอะล่ะ โดดยังครับลูกคือโดดคักแท้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ผมก็บอกไปนะผมก็ตื่นเต้นไปน้ำครับพี่น้อง ดีครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ